ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ ภายในอาคารนะคะ ก็จะมีมุมเทพีด้วยนะ นางงามค่ะ รับตำแหน่งชีวิตจริงคงเป็นไปไม่ได้ ทั้งความสูงทั้งน้ำหนักนะคะ โอ้มีพ็อปให้เก็บเยอะเลย นี่ค่ะ นั่นเป็นดอกไม้สวยมาก สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่อง Design Family นะคะ แม่ขวัญค่ะ ชื่ออะไรแนะนำตัวครับ
พี่ต้องไปครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องดีเจครับ
<laughs> น้องดีเจอครับ วันนี้ครอบครัวของเราพามาเที่ยวที่ปทุมธานี ปทุมธานีที่นี่ที่ไหนลูก
ฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์มอะไร
ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ฟาร์มปลา
เฮ้ย ฟาร์มปลา ฟาร์มอะไรอีกน้องเซอร์
ห่าน แล้วก็ฟาร์มไส้เดือน
เราอยู่ที่ เฮ้ย ฟาร์มไส้เดือนด้วย เออ ใช่ เรา
มีฟาร์มไก่ด้วย
เออ โอเค เราอยู่กันที่ G Farm ค่ะ G Farm ปทุมธานีนะคะ
มีฟาร์มมาดูมานี่ครับ
เปิด จี พี เอส มานะ เพราะอธิบายทางถ้าจะยากเหมือนกัน เอ่อ ที่นี่นะคะก็จะเป็นฟาร์มเป็ด ฟาร์มไก่ ฟาร์มหลายๆฟาร์มที่เด็กๆพูดมาเลยค่ะ แล้วก็จะมีโซนร้านอาหารด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาดูเป็ดดูไก่ มาดูฟาร์ม เอ๊ะ ใช่ฟาร์มของเราหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
แต่เป็นความสุขของพวกเราที่จะได้มาที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
เออ เพราะเด็กๆ น้องดีเซอร์เขาอยากมาดูเป็ดใช่ไหมครับ
ดูหนูก็อยากมาดูไก่ดูข้าว
อืม เออ ใช่ ที่นี่บอกเลยค่ะว่าเหมาะกับครอบครัวมากๆ เพราะว่า
ยังไม่ได้ไปวิ่งไล่จับเป็ดจับห่านเลย
โอเค ได้ ที่นี่นะคะเหมาะกับครอบครัวมากๆค่ะ เพราะว่าเรามาแล้วเราเห็นคนที่มา มาเป็นครอบครัวทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ทุกคนเนี่ยจะชอบมากเลย วิ่งไล่เป็ด วิ่งไล่ไก่นะคะ ที่นี่ก็จะมีให้อาหารเป็ดไก่ด้วย อันน่ะ เรานั่งคุยกันอยู่อ่ะ เป็ดไก่ก็มาทักทายเลย หนูต้องอย่าไปทำอะไรเขานะลูก ที่นี่บรรยากาศร่มรื่นค่ะต้นไม้เยอะ
อย่าไปฆ่าเขา
แล้วก็มีหลายๆจุดเลย
เอาไป
ที่เราสามารถที่จะทำกิจกรรมได้
ฆ่า เขา
ทั้งเล่นทั้งถ่ายรูป แล้วก็ทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าในฟาร์มมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อาหารวันนี้มีอะไรให้กินบ้างนะคะ ตอนนี้ฝนเหมือนจะตกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปขอพักทานอาหารข้างในก่อนดีกว่า เดี๋ยวฝนหยุดแล้วเราค่อยพาไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ไปเลย เอ้ย พี่เป็ดมาต้อนรับ
เอ้ยเป็ด
เอาเธอไปวิ่งเร็ว เอาไปวิ่งเอาวิ่ง
เป็ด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 
ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ นี่คอนเซปต์นะคะ ก็คือจะเป็น Greenland Blue Sky Warm Heart นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเป็นเทพีอะไร อ๋อ เทพี เทพี เทพีจีฟาร์ม เขาใส่ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่เคยเป็นนางงาม ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ ภายในอาคารนะคะ ก็จะมีมุมเทพีด้วยนะ นางงามค่ะ รับตำแหน่งชีวิตจริงคงเป็นไปไม่ได้ ทั้งความสูงทั้งน้ำหนักนะคะ เออ มีพ็อปให้เก็บเยอะเลย เค้กนะคะ ขนมธัญพืช โอ้ นี่ไงชีสเค้กเหมือนทอมแอนด์เจอรี่ที่ตอนนั้นเรากินเลย แต่นี่มีหลายสีเลยค่ะ สีเหลือง original ชีสเค้ก โอ้โห เค้กมะพร้าว ที่นี่นะคะเป็นฟาร์มเองเขาก็เลยจะมีนี่ค่ะ มีขายไข่ไก่ด้วย ไข่ไก่สดปลอดสาร แหมเลี้ยงธรรมชาติ ไก่ปล่อยธรรมชาตินะคะ ไข่เป็ดสด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แพ็กเกจสวยเลย ด้วยความที่ว่าเป็นฟาร์มธรรมชาตินะคะ ที่นี่เขาเลี้ยงเองปล่อยแบบอิสระนะคะ ไข่ไก่ก็เลยจะเป็นคุณภาพ ไข่ไก่ไข่เป็ดคุณภาพค่ะ ก็จะมีขายจำหน่ายด้วยนะคะ ปลอดสาร ขนมเป็นโลโก้ท่าช้าง นี่เครื่องดื่มเรามาแล้วค่ะ วันนี้คุณแม่สั่งคาราเมลแมคคิอาโต้นะคะ เขาบอกของเขา อร่อย เป็นเมนูที่เขาเอาผลไม้ไปไปแช่แข็งนะคะ ในน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เขามีบลูเบอร์รี่ มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีแอปเปิล
อัญชัน มีแอปเปิ้ลด้วย
นี่กาแฟเขาเรียกแอปเปิลนะคะ
มีอัญชัน
อืม
อัญชันมีมะนาวด้วย
ใช่ค่ะ แล้วน้ำอันนี้รู้ไหมคะว่าคืออะไร
โซดา
โซดา ดูสวยเลยปุ๊บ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 
ใช่พอพอใส่อันนี้เข้าไปแล้วก็ต้องใส่สีเขียว
ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือน้ำแอปเปิล
ของพี่กาฟี่
น้ำแอปเปิลสกัดเย็น อ่า ทีนี้เรามาชิมกัน ไหนน้องลิซ่าชิมค่ะ รสชาติเป็นยังไง เป็นไงครับ เป็นไง
เยี่ยว
เปรี้ยว อ่ะ
อร่อย
อร่อย เปรี้ยว เปรี้ยวหรือหวานหรือยังไง ไหนพูดรสชาติ
โนโนว่าหวานหวานออกเปรี้ยวๆครับ
อืม เปรี้ยวๆหวานหวานซ่าไหม
ซ่าๆนิดหน่อยครับ
ไหนแม่ขอชิมหน่อย อันนี้เป็นเมนูเพิ่มความสดชื่นนะคะ เป็นไฮไลท์ของเขาเลย แพ็กเกจเก๋ๆสวยๆ อืม เปรี้ยวๆหวานๆซ่าๆ อร่อยเลยแหละ
รสชาติ โอ้ซ่านิดหน่อย
อืม
อันนี้ลองกินดู
เอ้ย อันนี้ อันนี้
ใบมิ้นท์
ใบมิ้นท์
หอม
อาหารของเรามานี่ วันนี้นะครับ เราสั่งอะไร หนูดู หนูดู อันนี้สั่งอะไร ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูคุโรบุตะ คุโรบุตะ อบน้ำผึ้ง <laughs> อันนี้คืออะไร
กุ้ง
กุ้ง กุ้งทอดครีมสลัดค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูแนะนำหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อ่า ไก่บ้านต้ม
ไก่บ้านต้ม
ต้มยำไก่บ้านยอดมะขาม เมนูแนะนำอันนี้ของคุณพ่อ คุณพ่อชอบแซ่บๆ
ทำไมพูดไปพูดมา
เอา <laughs> งง จำไม่ได้เมนูเขาชื่อ แล้วก็เมนูที่เขาตั้งนะคะ ส่วนมากก็คือเลยจะกลายเป็นชื่อฟาร์มหมดเลย อย่างมีเมนู ส่วนมากเราจะได้ยินปลากระพงลุยสวน อันนี้เป็นปลากระพงลุยฟาร์ม เฮ้ย แล้วก็มีต้มยำพวกไก่บ้าน เพราะไก่บ้านเลี้ยงเองค่ะ ทีนี้เรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไง เริ่มที่นี่ก่อนเลย เพราะว่าจะแนวหวานๆ นี่ครับ
Wow.
รสชาติเข้มข้นค่ะ อืม อร่อยแซ่บ ถูกใจคุณพ่อเลย ใบมะขามเปรี้ยวๆอ่อนๆ กินดีๆเป็นยาเรากินดีๆนะคะ เป็นสมุนไพร กินมากเกินไปก็จะอาจจะเป็นยาระบายได้นะ <laughs> รู้หรือเปล่าเป็ดกับห่านต่างกันยังไง
เป็ด เป็ดไม่ดูห่านดุ
ใช่เหรอ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ธรรมชาติค่ะ ว่าในฟาร์มมีอะไรบ้าง แล้วก็เป็ดห่านหน้าตาเป็นยังไง แตกต่างกันยังไง แล้วก็ในฟาร์มมีอะไรอีก ขอทานข้าวก่อนนะคะ เพื่อจะได้มีแรงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไปเล่นในฟาร์มกันต่อ ลุยกันเลย เย้ ฟาร์มกว้างมากเลยค่ะ
กว้างกว้างมีไก่ด้วย
มีไก่มีเป็ดเต็มไปหมดเลยค่ะ ฟาร์มพื้นที่ฟาร์มกว้างมาก เรา
ตรงนั้นบ่อเลี้ยงปลาทางเข้าด้านหน้า
อ๋อ ด้านหน้าบ่อเลี้ยงปลาเออ
เออมีปลาปลานี่ปลาทับทิม
ที่นี่เหมือนเหมือนเลี้ยงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ มีปลูกไอ้มีเลี้ยงไส้เดือน มีเป็ด มีไก่ มีปลา มีอะไรแบบครบวงจรเหมือนเป็นฟาร์มเลยอะค่ะ เนี่ยเป็นฟาร์ม แต่ไม่ได้ฟาร์มเล็กนะ ฟาร์มใหญ่ๆ <laughs> ใหญ่เหมือนกันนะ จริงๆเกิดมาจากเป็นฟาร์มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรมาก่อนค่ะ แล้วก็มาทำเป็นร้านอาหารด้านหน้านะคะอ่าก็ปล่อยให้ ส่วนมากบอกเลยว่าจะเป็นสไตล์ครอบครัวมาทานข้าวแล้วก็พาเด็กๆมาดูเป็ดดูไก่มาเล่นมาอยู่กับธรรมชาติค่ะ ถือว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวนะคะ ที่นี่นะคะก็คล้ายๆกึ่งศูนย์การเรียนรู้ เพราะว่ามีทั้งเลี้ยงไส้เดือนมีอะไรแล้วก็จะมีจุดแต่ละจุด แต่เขาจะติดไว้ให้เห็นชัดเจนเลยนะว่าจุดแต่ละจุดคืออะไรนะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูปอะไรก็เยอะมากค่ะ แนวสบายๆเป็นธรรมชาติ นี่ นี่นี่นี่อันนี้ก็คือเป็นชิงช้าแต่ฝึกความสมดุลของร่างกายนี่ไง บอกได้เลยว่าถ้าเป็นครอบครัวพาเด็กๆมานะคะ เด็กๆชอบแน่นอน เพราะมีลานกว้างมากด้วย เนี่ยพอเรากินข้าวเสร็จนะคะ อิ่มๆ แล้วก็มาเล่นกิจกรรมกันต่อเลย
ใช่ให้อาหารปลาได้ด้วยวันหยุดเพื่อนๆไปไปเที่ยวที่นี่นะคะ
จีฟาร์ม
จีฟาร์ม
เรามาดูว่าเด็กๆจะสามารถปีนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร สมดุลร่างกายเหรอ เออ เด็กๆก็จะมีความสุขมาก ทั้งวิ่งไล่เป็ดไล่ห่าน ทั้งดูเป็ดดูไก่นะคะ
แล้วก็ให้อาหารปลา
ใช่ พอสนุกมากๆก็จะกินข้าวเยอะไหม เยอะมากนะคะ
ก็เพราะว่าหิวไงคะ
เพราะว่าหิวไงครับ เนี่ยค่ะ พูดถึงว่าถ้าเกิดเรามีเวลานะ อยู่ที่นี่ก็คงอยู่ได้เป็นวันเหมือนกันค่ะ เพราะเขาไม่ได้มีจำกัดเวลา <laughs> คุณสามารถอยู่ได้ตลอด อาจจะซื้อแค่กาแฟแล้วมานั่งนอนแคร่ จิบกาแฟชิมบรรยากาศทุ่งนา ชิมบรรยากาศฟาร์มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ ก็ได้อยู่นะคะ วันนี้พวกเราอิ่มมากค่ะ แล้วก็สนุกมากกับกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ที่นี่นะคะ พี่กาแฟก็ได้เล่นกิจกรรมทั้งห้อยโหนโจรทะยานสนุกไหมครับ เอ้ยสนุกมากเลยครับ ส่วนน้องดีเซอร์ก็ได้วิ่งไล่เป็ดไล่ห่านสนุกไหมครับ
อืม
<laughs> เด็กที่นี่พูดไม่เป็นซะแล้ว <laughs> ยังไงนะคะ ขอฝากร้านนี้อีกร้านหนึ่งค่ะ จีฟาร์ม ฟาร์มแห่งความสุข มาฟาร์มนี้ก็มีทั้งเป็ดทั้งไก่ มีทั้งอาหารอร่อยอร่อย แล้วก็สามารถอยู่กันได้นานเลยทีเดียวเชียว วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมช่อง Design Family ของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ Subscribe Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด
กระดิ่งกิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้ง กด กดอะไรน้องเซอร์กดอะไร
ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เที่ยวให้ฟินกินให้เชื่อ
วันนี้ทำกิจกรรมหนักๆทั้งวันเลยค่ะ ทั้งวิ่งเล่นทั้งอะไรรู้สึกแบบโอ้โหแบบหัวเหนียวเลยค่ะ คันหัวนี่เลยค่ะ มีของดีมาแนะนำอันนี้ไม่ใช่ว่ารับจ้างรีวิวนะ แต่ว่าจากผู้ใช้จริงเลยค่ะ นี่ ยาสระผมและครีมนวดผมมะกรูดนะคะ ยี่ห้อไอนิกค่ะ ของรุ่นน้องเราเอง เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไปทำกิจกรรมเยอะค่ะ ออกกิจกรรมออกอะไรเยอะมาก แล้วเรามีความรู้สึกเราคันหัว เวลาไปทำอะไรหนักๆนะคะ เพราะเหงื่อออก แล้วก็อีกอย่างผมเสียด้วย โดนแดดโดนอะไรนะคะ ก็เลยเจอนี่ค่ะ ซึ่งน้องเขาบอกว่ามันดีจริงๆพี่ช่วย แล้วเราก็มาใช้ โอเคดีจริงค่ะ แก้คันแล้วก็ทำให้ผมเราไม่ค่อยเสียด้วย นี่นะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะ หอมมะกรูดสุดๆเลย ถ้าใครสนใจนี่นะ ไอนิกค่ะ ตอนนี้เขามีตัวใหม่ด้วยนะ เป็นครีมอาบน้ำ นี่ ครีมอาบน้ำฟักข้าวผสมกุหลาบ หอมมากนะคะ ทาแล้วกลิ่นกุหลาบนี่คือแบบโอ้โหหอมแบบสุดๆเลยอะ แล้วก็ตัวฟักข้าวเนี่ยประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ ทำให้ผิวชุ่มนุ่มนุ่มลื่นแล้วก็เนียน ถ้าใครสนใจนะฝากด้วยนะคะ ไอนิกค่ะ เจ้าของเขาใจดีมากๆ แล้วก็นิสัยดีมากๆเลย ติดต่อไปที่เพจ Facebook เขาได้เลยนะ ราคาก็ไม่แพงตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ไปค่ะ ไปอาบน้ำก่อน